โอ้ สวัสดีครับพี่น้อง สองพี่น้องเฮ็ดหยังกันละบัดนี้ งานเข้าแล้วเด้อ งานเข้าแล้วเด้อ ถอย ถอยคำแพง ถอย เฮ้ย เอาแล้วบัดนี้ ถอยไป เฮ้ย ถอยเลย นู่น เอา เอา อีแสนคำอาบน้ำ ถอย ยกขา ถอย โอ้ย อาบน้ำคลายร้อนอีกแล้ว เฮ้ย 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 เหยียบสายยางเลย เอา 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 เฮ้ย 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 มาลานปล่อยแล้วน้อง ฮะ เฮ้ย เอ๊ะ ดู ไม่ กูเลยบ่บุญทายครับ ทาย โอ้ย สายน้ำมันก็หลุด เอาบัดนี้ เอา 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 เอาเข้าไป เออ เอา เอาเลย อย่าไปเต็งน้อง อุ้ย เอาแล้วครับ ตอนนี้เอาแล้วครับ แสนคำก็เริ่มเต็งอีหล่าแล้ว อีหล่ามึงตายบ่อีหล่า อีหล่านอนอยู่จังใดจังซั่น ลุก เอา เอา เออ เอา เต็งน้องเด้อ เออ เอา สวบแล้ว เอา ขามอีกแล้ว เอา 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 เออ เอา เต็งน้องเด้อ เออ เอา มึงตายบ่บ้านนี้ เอา ดูครับ ดูสองพี่น้องทำอะไรกันครับนี่ อาบน้ำไปด้วย หยอกล้อเล่นกันด้วย เอา เอา มีขาที่ห้าโผล่มาอีก เอา นอนเบิ้ง เออ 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 เอา เอา เกียกเข้าไป เออ เอา นู่น ขี้ตมเนี่ยมึงนะ เอา เอา หมอนั่นก็คุ้มหัว เอา เออ เอา เอาเข้าไป เอาที่เธอสบายใจเลยนะ สองพี่น้องนี่ เอา ไอ้ขี้ตม เอา เอา ไป เอาไปทางไหนแล้ว เอา ลัดหน้าลัดหลังแล้ว เอา เอา บังโพนไม้แล้ว เอา มา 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 บ่ได้ บ่ได้ มันสิพากันแล่นหนีอีก <laughs> มันต้องเอิ้นมา มาชิดนะ มาเลย เฮ้ย คำแพงอีกแล้ว คำแพงไปแล้ว คำแพงไปแล้ว น้องดู แสนคำเอาอ้าปากแล้ว โจโว โจโว โย เห็นแต่แข้วแล้ว เอาบัดนี้ เอานั่งนึงหมบมาไป เอาที่เธอสบายใจเลย แสนคำ เอา มักแบบใดก็เอาเลย เอา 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 เฮ้ย เฮ้ย เสร็จเลยครับมึงนี่ เอา เอา เอาที่จ้าเลย เออ เอา เอา เฮ้ย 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 เอาที่เธอสบายใจเลย เอา สองพี่น้องมักแบบใดก็เอาไป เอาเลย เอาเลย เอา เอ้ย หยอกอีหยังกันคักแท้วะ เอา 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 ถ่ายเด้อซะ เอา สาดน้ำใส่ เอา สาดน้ำใส่บัดนี้ เอา มา มา คำ เฮ้ย คำ เอาหน่อยล็อกกระเมา ให้ เฮ้ย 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 มันสิไปได้นั่น มันสิไปได้นั่น บ่แม่นมันเล่นดีๆ ได้ มันเล่นสิพากันแล่นหนีแล้วได้นี่ ช้างนี่ มาพี้ มาพี้ มีทั้งภาษาไทย มีทั้งภาษาพันธมิตร ดู ดูครับ ดูครับ โอ้ย เอา พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้เด้อครับ โอ้ย อ้าย ขี้ตมเต็มกูเลย เอ้ย เฮา